ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูเงาะนะคะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ช่วงเช้าเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งไม่มีชีวิต ไหนเด็กๆลองบอกคุณครูเงาะสิคะว่าสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะอย่างไรคะ เคลื่อนที่ไม่ได้ หายใจไม่ได้ กินอาหารไม่ได้และมีลูกมีหลานไม่ได้อุ้ยเก่งมากเลยค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆคะสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นอุ้ยทบทวนค่ะมีอะไรบ้างคะติ๊กตักติ๊กตักอะไรนะคะ บ้าน โต๊ะ เก้าอี้โอ้โหและอะไรอีกคะแล้วช่วยกันคิดค่ะตึกคอนโดโอ้ยเก่งมากค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะใช่แล้วค่ะเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆนั่นเองใช่ไหมคะเอาละค่ะเด็กๆคะเรามาทบทวนกันเรื่องของการดูแลค่ะเอ๊ะเด็กๆคะ การดูแล รักษาสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวเด็กๆเช่น โต๊ะ โต๊ะเก้าอี้เราดูแลกันอย่างไรคะ อะไรนะคะเมื่อใช้เสร็จแล้วควรทำไมคะเช็ดทำความสะอาดเก่งมากค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะโต๊ะเก้าอี้ต้องทำความสะอาดให้มากเลยทำอย่างไรคะไหนลองบอกสิคะ เช็ดด้วยน้ำยาเดตตอนและอะไรอีกคะอะไรนะคะแว่วๆอ๋อ พ่นด้วย แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเก่งมากค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆเอ๊ะมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกคะ ถังขยะได้ยินแว่วๆมีบางคนบอกว่าถังขยะเอ๊ะถังขยะเด็กๆดูแลรักษาอย่างไรคะ อะไรนะคะอ๋อมีบางคนบอกว่าขยะเต็มแล้วก็นำไปทิ้ง และอะไรอีกคะล้างทำความสะอาดและนำไปผึ่งแดดโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ อะไรอีกอะไรอีกไหนบอกคุณครูสิคะ อะไรนะคะ ใกล้ตัว ได้ยินแว่วๆเลยค่ะบางคนบอกว่าฝาผนังห้องโอ้ เหรอคะทำไมคะ ไม่ไปขีดเขียนอ้าวแล้วถ้าสมมุติมีรอยขีดเขียนเราจะทำอย่างไรคะรักษายังไงคะ เอาผ้ามาเช็ดขัดให้หมดเลยใช่ไหมคะเก่งมากค่ะและครั้งต่อไปเราก็จะไม่ขีดเขียนอีกใช่ไหมคะเด็กๆวิยอดเยี่ยมไปเลยค่ะมีอะไรอีกไหม ช่วยกันคิดสิ ของใช้ อะไรนะคะเด็กๆ พัดลมอ๋อถูกต้องแล้วค่ะเอ๊ะที่บ้านเด็กๆมีพัดลมทุกคนเลยใช่ไหมคะเด็กๆดูแลกันอย่างไรคะ อะไรนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ปัดฝุ่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดวิเก่งมากเลยค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆค่ะเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าของใช้อยู่รอบตัวเราอ๋อไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ สิ่งที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะเราควรช่วยกันดูแลรักษาไว้นะคะ ค่ะเด็กๆเรามาทำแบบฝึกกันค่ะไปค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆหยิบแล้วนะคะเปิดหน้านี้พร้อมกับเตรียมสีด้วยนะคะสีเทียนค่ะเด็กๆดูสิคะเขาเขียนคำสั่งว่าอะไรคะ ระบายสีหน้ายิ้มของภาพที่ควรทำระบายสีหน้าบึ้งของภาพที่ไม่สมควรเรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะเด็กๆเด็กๆเห็นอะไรคะอ๋อเห็นเด็กกำลังทำไมคะ ส่งจดหมายใช่แล้วค่ะนี่คือตู้จดหมายเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะการสื่อสารถูกต้องค่ะเด็กๆคิดว่าเด็กคนนี้ น่าจะ เป็นหน้ายิ้มหรือหน้าบึ้งดีคะ ถูกต้องแล้วค่ะหน้านี้นะคะก็คือหน้ายิ้มเพราะว่าเขานำจดหมายไปส่งใช่ไหมคะเด็กๆก็ใช้สีเทียนนะคะและระบายสีหน้ายิ้มเลยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะนี่ค่ะนี่ควรทำแล้วก็ระบายสีหน้ายิ้มเลยค่ะ ต่อไปภาพที่สองค่ะเด็กๆเด็กๆดูสิคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ นำสีไปเขียนแล้ววาดที่กำแพงเด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำคะเด็กๆอะไรนะคะอ๋อไม่ควรทำหรอคะถูกต้องแล้วค่ะการที่นำสีไปเขียนที่ฝาผนังนี้นะคะไม่ควรทำเลยค่ะเอ๊ะไม่ควรทำเด็กๆคิดว่าเราจะระบายสีหน้าอะไรคะหน้าบึ้ง เก่งมากค่ะเด็กๆระบายเลยนะคะหน้าบึ้งนี่ค่ะเห็นไหมคะไม่ควรทำเลยนะคะนำสีไปขีดเขียนที่ฝาผนังนะคะทำให้ฝาผนังสกปรกค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ค่ะเด็กๆเห็นอะไรคะ เห็น ภาพเด็กผู้ชายกำลังปรับอุณหภูมิของแอร์ใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตค่ะที่รีโมทเขียนเลขอะไรอยู่คะ25นี่คือ อุณหภูมิที่ควรทำนะคะเพราะว่าจะเป็นการประหยัดพลังงานค่ะเด็กๆคิดว่าเราควรระบายสีหน้าไหนคะหน้ายิ้มหรือหน้าบึ้งคะเด็กๆอะไรนะคะหน้ายิ้มเก่งมากค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆก็ระบายสีหน้ายิ้มนะคะในสิ่งที่ ควรทำค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปค่ะ ค่ะเด็กๆดูภาพต่อไปสิคะภาพอะไรคะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำอะไรคะเด็กๆปิดทีวีใช่แล้วค่ะเมื่อเราไม่ดูเราก็ทำไมคะเด็กๆควรจะปิดนะคะเอ๊ะเด็กๆคิดว่าเด็กๆควรจะระบายหน้ายิ้มหรือหน้าบึ้งดีคะภาพนี้อะไรนะคะอ๋อถูกต้องแล้วค่ะหน้ายิ้มเก่งมากค่ะเด็กๆระบายสีหน้ายิ้มเลยค่ะนี่ค่ะคือสิ่งที่ควรทำนะคะเมื่อไม่ดูทีวีแล้วเราก็ควรจะปิดค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อไปค่ะภาพต่อไป เด็กผู้ชายกำลังนำขยะไปทิ้งลงถังขยะเอ๊ะเด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำคะเด็กๆอะไรนะคะควรทำใช่ไหมคะอ๋อถูกต้องแล้วค่ะขยะต้องนำไปทิ้งที่ถังขยะค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องระบายสีหน้าอะไรคะ หน้ายิ้มหรือหน้าบึ้งคะหน้ายิ้มโอ้ยเก่งมากค่ะระบายเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะขยะนะคะเราควรนำไปทิ้งให้ถูกที่นะคะนี่คือสิ่งที่ควรทำค่ะเด็กๆอุ้ยเก่งมากเลยค่ะยอดเยี่ยมไปเลยนะคะเด็กๆต่อไปค่ะภาพนี้เด็กๆดูภาพสิคะเด็กๆเห็นอะไรคะ มีเด็กผู้ชาย ถือกิ่งไม้ใหญ่ๆนะคะไปตี อะไรนะคะตู้โทรศัพท์ใช่แล้วค่ะนี่คือโทรศัพท์สาธารณะนะคะเด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้ เป็นอย่างไรคะเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่สมควรจะทำคะเด็กๆไม่สมควรจะทำเพราะฉะนั้นเราต้องระบายสีหน้าอะไรคะ หน้าบึ้งโอ้ยเก่งมากค่ะเด็กๆโอ้ระบายสีเลยค่ะใช่แล้วการทำแบบนี้นะคะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะทำเลยค่ะเพราะว่าของใช้เหล่านี้เราควรช่วยกันดูแลนะคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆค่ะไหนใครตอบถูกหมดเลยอย่าลืมนะคะส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเงาะ ไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ